สวัสดีค่ะ วันนี้ พามาชมที่ดินวิวภูเขา อ่างเก็บน้ำห้วยหินขาวนะคะ ภูเขาที่เห็นเป็นภูเขา ด้านหน้าของอ่างเก็บน้ำห้วยหินขาวค่ะ เป็นภูเขาที่ชาวบ้านเรียกกันว่าวัดถ้ำเจริญสุขนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมแปลงที่ดินกันนะคะ ที่ดินติดถนนสาธารณะนะคะ เป็นถนนลูกรังนะคะ ตามคลิปนะคะ หน้ากว้างประมาณ 25 เมตรค่ะ เนื้อที่ 2 งาน 81 ตารางวานะคะ เป็นที่ไร่ค่ะ เป็นที่ไร่นะคะ ลักษณะที่ดินนะคะ อยู่บนเนินนะคะ อยู่บนเนินน้ำไฟพร้อมค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ ค่ะ ตอนนี้ เจ้าของที่ดินให้เช่าทำการเกษตรนะคะ เป็นถั่วเขียวค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ ภูเขาอยู่ด้านทิศตะวันออกของที่นะคะ ที่ดินติดถนนด้านทิศใต้ค่ะ ติดถนนด้านทิศใต้นะคะ ในคลิปเป็นฝั่งตรงข้ามของที่ดินนะคะ จะเห็นว่ามีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่น่ากลัวค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ตั้งอยู่ตำบลพุแคค่ะ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสระบุรีนะคะ ราคาขายอยู่ที่ 2 งาน 81 ตารางวา 450,000 ค่ะ ค่าใช้จ่ายในการโอนนะคะ เจ้าของที่ดินออกให้หมดค่ะ โฉนดพร้อมโอนนะคะ ไม่ติดภาระค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าแปลงกันนะคะ หน้าแปลงจะเริ่มจากเสาต้นนี้นะคะ ค่ะ จากเสาต้นนี้นะคะ ลึกเข้าไปทางด้านทิศเหนือค่ะ ลึกเข้าไปทางด้านทิศเหนือก็จะเห็นเสาอีกต้นหนึ่งนะคะ ความลึกของแปลงนะคะ ประมาณ 50 เมตรค่ะ ไม่เกิน 50 เมตรนะคะ ลึกเข้าไปทางด้านทิศเหนือนะคะ ส่วนด้านทิศใต้ที่ติดกับถนนนะคะ จะประมาณสัก 25-26 เมตรค่ะ ที่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เมื่อคืนฝนตกแรงนะคะ น้ำก็จะมีขังบ้างนิดหน่อยค่ะ แต่ถ้าดูจากลักษณะแล้วที่แปลงนี้จะอยู่บนเนินนะคะ สันเนินค่ะ น้ำไม่ท่วมแน่นอนนะคะ ค่ะ แต่เมื่อคืนฝนตกแรงนะคะ ก็เลยจะดูเหมือนมีน้ำขังนิดนึงค่ะ แบบนี้นะคะวิว วิวสวยมากค่ะ บรรยากาศดีมาก ตอนนี้ที่ถ่ายคลิปนะคะ เป็นเวลา 10 โมงเช้าค่ะ การเดินทางมาที่ดินแปลงนี้นะคะ ใช้เส้นทางพหลโยธินค่ะ จากกรุงเทพมหานครนะคะ ประมาณ 135 กิโลค่ะ จากตัวเมืองสระบุรีประมาณ 18-19 กิโลนะคะ ใช้ถนนพหลโยธินนะคะ แล้วก็มาแยกเข้าไปยูเทิร์นกลับรถที่ปั๊มปตทจิฟฟี่นะคะ ก่อนถึง ศูนย์อีซูซุนะคะ ยูเทิร์นกลับมาเข้าที่ซอยบ้านบ่อหินค่ะ ขับตรงเข้ามาอีกประมาณสัก 5 กิโลนะคะ ก็จะเห็นวัด หนองหว้านะคะ อยู่ขวามือค่ะ ประมาณ 5 กิโลนะคะ แล้วก็จะมีซอยเป็นถนนคอนกรีตค่ะ เข้ามาอีกประมาณสัก 2 กิโลนะคะ จะถึงที่ดินค่ะ ถ้าสนใจนะคะ อยากจะชมที่ดินหรือจะให้พาชมนะคะ ให้โทรมาที่เบอร์ 0985428555 ค่ะ เป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็ ID Line นะคะ นัดเวลาเข้าชมที่ดินได้ค่ะ มีแปลงเดียวนะคะ ราคาไม่แพงเลยค่ะ 450,000 นะคะ โฉนดครุฑแดงค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ